เพื่อนๆไปชมวัดป่าภูผาสูงนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาเป็นวันดีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมวิววัดป่านะครับผมก็มาหลายครั้งแต่ครั้งนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า บรรยากาศนะครับแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยแล้วไปชมวิวกันนะครับ ไปเลยครับ กระรอกขาวเยอะมากครับ วัดป่า เป็นกระรอกขาวที่ มากที่สุดแล้วครับ วิ่งเต็มไปหมดเลย กระรอกขาวครับ จุดเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆต้อง ที่มาหลายครั้งก็เดิน ไปชมด้านหน้าผาทางนู้นก่อนแล้วเดินเลาะไปทางนู้นนะครับเลาะริมผาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ อากาศเย็นนะครับอากาศสดชื่นเย็นสบายเลยเนี่ย รอยฝนตกนะครับ ตอนนี้หน้าหนาวนะครับรอยฝนตกวันนี้วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งธันวา เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูไปเดินชมวิว ด้านนู้นนะครับด้านหน้าผานะครับ เสียงลมอากาศสดชื่นครับ เดินไปไหนเห็นแต่กระรอกขาวเต็มไปหมดเลยครับ ข้างบนก็มีครับ โอ้ซ่อนอยู่นิ่งเลย อืมกระรอกขาว ให้ตกแต่เช้านะครับ อืม นี่ครับเพื่อนๆครับ
รอยฝนตกแรงได้เนาะ
อืมเราฝนตกแรงตะไคร่ตะไคร่หน่อย อืมตอนเช้านี่ ป่าคือชีวิตนี่ผมมาหลายครั้งแล้วครับหลายรอบ แต่ไม่เคยเนี่ยผาต้านลมนี่ครับเพื่อนๆครับ ผาต้านลม นี่บริเวณหน้าผานะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ อากาศร่มรื่นครับ ต้นไม้ใหญ่ นู้นมองเห็น พื้นที่โล่งแล้วก็เป็นภูเขาด้านนู้นนะครับ ได้เดินต่อครับ ไปดูจุด อื่นๆแล้วพาเดินเลาะริมหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> รอฝนตก เดินลุยกันต่อครับ
วันนี้หลวงพ่ออยู่ไหม
นี่นี่แหละ ก็จะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆครับชมวิวหน้าผาหน้าผาตรงนี้นะครับ เดินมาค่อยระวังนะครับ เพราะกิ่งไม้รอยฝนตกนะครับ ก็จะมีกิ่งไม้ที่หล่นลงมา ตามพื้นต่างๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆท่านใด ยังไม่เคยมาก็ลอง ลองชม เส้นทางที่ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่มากเลย ดูดูดู รากเขา ผารากไทรนะต้นไทร ใหญ่อยู่ริมผาเลยครับเนี่ยยื่นออกไปหน้าผาเลย นู่นมองเห็นโคกหนองนาใครเนาะนู่น ก็มาก็ ได้ยินเสียง สัตว์เสียงนกเสียงอะไรนะครับ นี่ต้นไม้นะครับ เสียงเสียงตัวอะไรนะนกอะไรนะ เนี่ย เมื่อถือนี่ยังไม่ทำหน้า ไปครับเพื่อนๆ เราเดินลัดเลาะตามหน้าผาไปเรื่อยนะครับจะมองเห็น วิวข้างๆครับก็มี โครงสร้างกันไว้นะครับ นี่ขึ้นไปข้างบน ไปเดินต่อครับ
ระวังลื่นเด้อ
มีรอยฝนตกครับ นี่ครับ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผาเป็นหิน ลงมานะครับ ก็เดินลัดเลาะไปเรื่อยจนขึ้นไป เจดีย์ด้านบนนะครับ นี่ว่า เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ครับเดี๋ยวไปชมวิวด้านบน ข้างในนู้นก็สวยนะครับ นี่รอยพระพุทธบาทครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไป ชมจุด ด้านบนที่ สวยจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ นี่มีห้องน้ำ มีด้านล่างครับ ขึ้นไปด้านบนวิวสวยๆมีรอยแม่ชีอยู่ อยู่ด้านล่าง ยืดนู่นอยู่นั่น เนี่ย แม่ชีแกบอก มีวันที่นะครับ ชมวิววิมานทิพย์นะครับ นู้นมองเห็นทิวเขา ซ้อนกันเป็นลูกๆๆไปนู้นครับ มองเห็นวิวด้านล่าง เพื่อนเพื่อนเพื่อนท่านใดยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาดูนะครับ นะครับลองมาแวะมาเที่ยวแวะมาชมวิวนะครับ วัดป่าภูผาสูงนะครับ โน้นมองเห็น วิวด้านล่าง สุดลูกหูลูกตานะครับ เดี๋ยวเดิน ชมไปเรื่อยๆครับ เพื่อนท่านใดยังไม่เคยมานะครับอยู่โคราช หรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอื่นลองมาเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมก็มาหลายครั้ง แต่ไม่เคยให้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นบริเวณทางเดินเลาะริมผานะครับ เลาะริมหน้าผาเลยนะครับ ริมผามาเรื่อยๆนะครับ นี่ทางขึ้น ทางเข้าเจดีย์นะครับ ครับเดี๋ยวพาเพื่อนเดินขึ้นไปดู ด้านบนนะครับ ทางเข้าเจดีย์นะครับ ก็ได้ยินเสียงเคาะเสียงก่อสร้างนะครับ หลวงพ่อท่านเอา ต้นโพนะครับท่านต้นศรีมหาโพธิ์มาจากศรีลังกานะครับกำลังทำฐานก็เลยมีเสียงก่อสร้างดัง มาเรื่อยๆนะครับ นี่ทางเข้านะครับ แล้วก็ไปจุดหนึ่งได้ครับ เดินขึ้นไปข้างบนได้ ด้านนี้นะครับ ก็มีการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ อืม อืม โอ้ยังไม่เปิด นี่เจดีย์ครับ แล้วด้านในจะเป็น น่าจะ ไม่เปิดให้เข้าไปยังไม่เสร็จนะครับ หลวงพ่อท่านน่าจะปิดอยู่ ด้านใน ผมมารอบก่อน ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ยฝนตกแรงเลยพาหิน พาหินร่วงมา ต้องปีนไปข้างบน เดินมาข้างใน เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในด้านใน มีกำแพงกันติด บูรณะมาทำใหม่แต่ยังน่าจะไม่ วัดป่าภูผาสูงนะครับ ก็เป็นสถานที่ตั้งอยู่บนเขาอันเงียบสงบนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติปฏิบัติธรรมนะครับ ด้วยเหตุที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมกันเป็นประจำนะครับ เจ้าอาวาสก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้มาเที่ยวนะครับ แต่ว่าเวลาแต่งตัวมาก็ขอให้สำรวมนะครับ แต่งตัวให้มิดชิดนะครับ นะผู้หญิงผู้ชายนะครับ ปฏิบัติ ตามกฎของวัดด้วยนะครับ สายท่านพระอาจารย์มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เป็นเนื้อที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ไร่นะครับ เป็นอยู่ กลางหินที่มี ความอายุเป็นมาหลายพันปีนะครับ ชาวบ้านรู้กันในนามว่าเขาเจ้าพ่อนะครับซึ่งพื้นที่เป็นป่าดิบแล้งมีความสูง เจ็ดร้อยหกสิบ เมตรนะครับ เหนือจากระดับน้ำทะเลนะครับ เพื่อนๆท่านใดมาก็แวะมาชมแล้วก็ไม่ต้องส่งเสียงดังมากก็มี ประชาชนมาเรื่อยๆนะครับ แต่งตัวแบบสำรวมนะครับ อยู่สูงเนินนะครับ อยู่สูงเนิน สีคิ้วสูงเนินปากช่องนะครับ อยู่เขตไล่ๆกันนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมวัดป่าภูผาสูงนะครับพาชมวิวตามบริเวณหน้าผาแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับพอดี ตรงจุดวิหารหลวงพ่อท่านยังไม่เปิดให้ให้เข้าไปนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จดีนะครับผมเคยมาครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาอีกรอบหนึ่งนะครับใน วิหารนะครับจะสวยนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมา ชมบรรยากาศแล้วก็จะมาทำบุญนะครับก็หลวงพ่อท่านบอกว่าประมาณมกรานะครับมกรามกราก็มีต้นที่นำข้าวต้นโพที่นำข้าวจากวัด ที่ศรีลังกานะครับประเทศศรีลังกานะครับ ก็จะมากำลังปลูกกำลังทำเป็นฐานอยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ก็เลยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาชม วิวด้านนอกนะครับมุมผาต่างๆก็มาหลายครั้งนะครับเพื่อนๆท่านใดที่เคยมาแล้วก็ ก็เห็นเป็นปกตินะครับแต่หลวงพ่อท่านก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก่อสร้างเป็น ฐาน ปลูกต้นโพที่นำมาจากศรีลังกาแล้วก็ วิหารที่ เป็นวิหารแก้วนะครับวาดรูปสวยๆอยู่ด้านในนะครับมีพระพุทธรูปมี ปางนอน อยู่ด้านในนะครับพอดีผมเคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นหลวงพ่อเปิดให้เข้าไปชมนะครับ แต่ตอนนี้ท่านปิดอยู่นะครับเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยจะพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครอยู่โคราชยังไม่เคยขึ้นมาก็ลอง มาดูนะครับ บ้านเราก็ จุดนี้ก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่งที่ น่ามาพักผ่อนนะครับบริเวณก็เดินดูเลาะเขาเลาะริมหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ